ติดกับโรงเรียนจันทองเอี่ยมอะไรก็ว่าไป
ที่ดินของเรานะคะตรงนี้226 ตารางวา
บอกเลยหน้าฟังถนน30 เมตรติดคลอง 40
ติดหน้ากว้างติดถนนแถบทางนี้นะคะ30 เมตร แล้วก็หน้ากว้างที่ติดคลองนี่นะคะ40 เมตร ก็เรียกถนนจันทองเอี่ยมนะคะตรงนี้นี่ดูทำร้านอาหารได้นะคะ
ทำร้านอาหาร ได้ที่พัก
ราคาแค่ 22 ล้าน
ที่พักก็ได
ที่ดิ้นก็คือเป็นที่นานะคะ ที่นาเก่า ก็คือเป็นสภาพ ธรรมชาติเลยก็ถม
เนี่ยออก
ไม่มากเท่าไหร่
เลี้ยวขวาก็ออกถนนกาญจนาแล้ว
นี่พอเราเลี้ยวขวาออกมาก็ถึงถนนกาญจนาภิเษก ก็คือเซ็นทรัลเวสเกต
ติดกับสถานี ใช่สถานีรถไฟฟ้า
สถานี รถไฟฟ้า เป็นที่จอดรถนะจอดละจร ฝาก นี่ถึงถนนใหญ่ละ100 เมตร200 เมตรก็ถึงถนนใหญ่แล้ว สนใจก็โทรมาได้นะคะ คุณสิริ 097-076-7161 นะคะนี่ที่ดิน สวยๆนะคะสถานีรถไฟฟ้า มาถนนกาญจนาภิเษกแล้วนะ ซอยจันทอง
แล้วก็หน่อยก็ถึง
เซ็นทรัลเวสเกต
เซ็นทรัล โรงพยาบาลเกษมราษฎร์
ใช่เสร็จรารัตนา
เจริญจัตราย
เบาๆนะคะราคาไม่แพง เหมาะแก่การลงทุนทำร้านอาหารเพราะว่าใกล้ถนนใหญ่มากๆเลย
ทำหอพักก็ดีหอพักก็ได้
ยืนอยู่ตรงที่ดิน ก็เห็นถนนใหญ่แล้วอะ ที่ดินสามารถพัฒนาไปเป็น ทำธุรกิจ คิดว่าปีเดียวก็น่าจะคืนทุน <laughs> ที่ดิน20 กว่าล้านแล้วก็ถ้าเราลงทุน ขึ้นอยู่กับเราเนาะลงทุนอะไร สร้างร้านอาหารมันก็ใช้ทุนไม่มากถ้าทำ
คอนโด
หอพักอะไรอย่างนี้ก็ ไม่นานก็น่าจะคืนทุน